อันนี้ก็นอนเล็กๆอยู่นี่ก็ได้ป้าเจ้าไปได้เมื่อยบ่
เมื่อยแล้ว <laughs> ถามแม่ด้วยนะ
เมื่อยติ เออ ตามแม่ดิ เออเด้อแม่
บ่เมื่อยไปได้นี่แต่น้อยนุ่มทำนี่บ่เมื่อยไปได้ทั้ง
แม่ เมื่อยอยู่บ่
นี่เมื่อยอยู่เท่าเลย
อ๋อคนน้อย
สู่เวียกอ่ะ
คนน้อยคนหนุ่มบ่บ่บ่เมื่อยบ่
เออ คนน้อยขนมน่ะเมื่อยก็มีแห้งไง
เออคนเฒ่าเด้ฮะ
เท่านั้นมีแห้ง
เออไปได้จะบอกลูกไผ่ในใดมานี่
ฮะ
จะบอกลูกไผ่ในใด
บอกหยัง
บอกนี่ได้นี่ เมื่อยอยู่นี่
ชู
เมื่อยก็ให้ขึ้นแกงหน่อไม้น้ำมัน
<laughs> บอกอีกดูให้กำลังใจดู ให้กำลังใจลูกไผ่ดู สู้ๆเลยเนาะ
อืมสู้แล้วบ่สู้เอ้ยเชิญ
<laughs> อันนี้ก็
เออสู้
สู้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 ๆเลยเลยเลยพี่น้องเคยบอกทางลูกไผ่
สู้ คำบ่สู้ก็บ่แล้ว
<laughs> อ่าเอานั่งเป็นกำลังใจให้ก่อนเด้อ
ดีมากเลย
เออ โอ้วิธีดำหน้าบ่นี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งในเนาะพุ่น อืม
มองนายใหญ่ได้ ไปบ่ฮอด
อืม อ๋อได้เรื่องได้เรื่องพี่น้องเอ้ย ถือว่าสู้สู้สู้ๆเนาะ โอเคเป็นแถวแท้อันนี้เนาะ
แล้วนี่ว่าดีใจแล้ว
เดี๋ยวอันไหน
แม่นแล้ว
เดี๋ยวให้นี่
แม่นเฮ้ย
เดี๋ยวเบิดนี่
แล้วให้นะ
เออ
ใจกูนั่นบ่เป็นหยัง
ให้น้อยบ่ โดยพี่น้องเอ้ย อ่าตุ อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ ถือกุ๊บเนาะพ่อพี่น้องนี่เลย กุ๊บก็ขาดเลยนี่ อืม ไปนี่ก่อน เอาจังใดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ กราบสบายดีสวัสดีผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคย มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะทางบ่าวจิตเองหยุดงานเนาะมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่า เบิ่งนี่ก็คือเป็นงานใหญ่อยู่นะนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันเด้อว่าเดี๋ยวหยุดงานจักมื้อแล้วก็สิ ลำ หน้าก่อนพี่น้องเอ้ย พอให้ได้โยดเข้าไปอีกกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกันนะ
ได้
เออ <laughs> เอาเนาะจังใดก็คือว่าเด้อเนาะเอาสบายดีก่อนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดยโดย
กินพุดแดงแต่เช้า
โดยเอาเอาเอาซะเนาะ จังใดก็คือว่ากินชมกินเชียวแต่เช้าแต่เชียวแท้นี่เนาะ อืม กามีแต่ว่าสิถ่ายบรรยากาศเนาะพอพี่น้องเนาะให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง
ยังบ่ทันได้ลงให้หน้าวะ
แม่นก็มีแต่ว่าฝากในเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าเฝ้ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะสิได้เงินค่าซื้อ น้ำเมือกน้ำมันซื้อในอยู่ในกินมาสู่ครอบสู่ครัว ซื้อน้ำมันมาดูดนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่อยากมีปานใดเนาะ
ชมมาดิ
อืมสมบ่เปรี้ยวบ่ซั่น เอาจังไดก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คอมเมนต์ให้กำลังใจเข้ามาพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็อ่านอยู่เนาะคอมเมนต์เองก็ได้และก็สิค่อยๆตอบไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
มีเวลาตอบสิ
แม่นก็มีแต่ว่า สิถ่ายบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ในรอบตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
ไปไปไปเนาะ
ถ้ามื้ออื่นมื้ออื่น
เบิ่นแล้วบ่
ถ้ามีตะกร้าแล้วแล้วเราทำ
แล้วแล้วมื้อนี้เนาะข่อยหยุดนำเลยเด้มื้อนี้ ข่อยหยุดแล้วไว้แล้วมื้อนี้โอ้ยพ่อแม่พี่น้องก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อันนี้แหละอันนี้คืออยู่ใน ให้ที่ว่าดำแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่สุดคันเนาะมันบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย แล้วก็ พุ่นเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้ก็ยังบ่ทันเลย แล้วเถื่อคันแล้วนะให้ไงนี่มีแห้งพี่น้องเอ้ยมันสิแบบ หยูโยดไปเลยได้ ตัวนี้ก็นี่เด้เนาะตะกร้าพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่าโจ เอาเอาเอาจังไดก็ได้ มีแต่ว่าสิดำให้ดำหน้าก่อน เนาะ
อยากคิดแล้วว่ามัน
ฮะ
คิดแล้วว่ามัน
แล้ว แล้วบ่แล้วก็ บ่แล้วก็มื้ออื่นเนาะ สมมันหั่นแล้วอ่ะ
นั่นชวสิ
เออ มื้ออื่น
กะนี่ก็นะ
ว่ากล้าเฮาไปลกบ่ทันเนาะวันค่ำเมื่อวานนี่
แม่น
อืม อึบอ่าเอานั่งเป็นกำลังใจให้ก่อนเด้อ
ดีมากเลย
เออ โอ้วิธีดำหน้าบ่นี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เนาะพุ่น อืม
มองนายไงได้ ไปบ่ฮอด
อืม อ๋อได้เรื่องได้เรื่องพี่น้องเอ้ย ถือว่า สู้ๆสู้ๆเนาะ โอ้คือเป็นแถวคักแท้อันนี้เนาะ
แล้วนี่ว่าดีใจแล้ว
แนวอันใด
แม่นแล้ว
แนวให้นี่
แม่นแท้
แนวเบิดนี่
แล้วก็ตั้งใจ
แล้วให้นะ
เออ
ใจกูนั่นบ่เป็นหยัง
ให้น้อยบ่ งานงานใดก็ ระรับด้อยไปด้อยไปมัดพี่น้องเอ้ยกล้าก็ได้เนาะมันก็เลยแบบว่าโอ้ย เข้ามาแล้วให้นี่ก็คือสิแบบว่าโอ้มีเฮงไปแบบนี้หั้นนะ
ภูมิใจเด้
ภูมิใจพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเอาเอาทักทายสบายดีก่อนเนาะอ่าทางผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน
ไปใส่
อืม
ที่ใหญ่เป็นไร
แม่ว่าสิใหญ่ส่ำใดแม่ว่าเนาะ
เอามืองานมืองานมืองานไปกันแล้วเลย้
โอ สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้กับอื่น
มื้อนี้ก็มื้ออื่นบ่เอาสาวสบายดีก่อน
ดู อืมไปดี
เมื่อยอยู่บ่ดำนานะ
โอ้เมื่อยก็เหือแตกเหือแตนอยู่
โอ้ ไม่เตะคือเตะ
เมื่อยแล้วเฮ็ดเดีย
เออพี่น้องเอ้ย
อยู่ชื่อบ่ บ่เมื่อยเนาะ
อืม
เมื่อยอยู่ชื่อก็จะเมื่อยแบบเมื่อย
อยู่ซื่อๆบ่เมื่อยดอกเพิ่นว่าได อืม
นี่ไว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 อยู่โย่
เอาเนาะ
เมื่อยเลย
อืมเบิ่งในพี่น้องเอ้ย ดำให้ดำนา
ทีแล้ว
คือสีประมาณนี้แหละ
ชาวนา
ชาวนาบ่
ชาวนา
หลังสุภานาสุรินทร์เนาะ
อ๋อดังคือผ้าหน้าชูดิน
ได้ยินคำแบบนี้ตั้งแต่ข้าวยังน้อยพี่น้องเอ้ย
ชาวนาผิดได้เป็นน้อยจนเฒ่า
แม่น เอา
ยังบ่หัง
ยังบ่ห่างติ เออเนาะ ดำนาบ่ได้ว่าวังห่างนี่นะดำนา
หังแล้วได้หลาย
ดำนาก็ได้เขา แต่ว่าหังมีเป็นดีนะหาเงินหาคำพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย พูน
เขาก็ขายเขา
เขาก็ขายเนาะแต่ละปีเขาบ่ได้ขายหลาย เฮ้ย สบายดี
สบายดี
เออโตแล้วอยู่บ่มื้อนี้
แล้ว
จักแล้วติ กล้าพอกับแล้วมื้อนี้เนาะ สี่คนลำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ มาบัดนี้ก็ได้เดี๋ยวทั้ง บ่จิตเองสิลงมือก่อนได้บัดนี้
ไป ลงมือลงมือ
ลงมือลองเบิ่งบ่
ลงมือไป
ลองเบิ่งบ่ อืม
ทำได
ทำได้ติ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ได้ อืม ฮึบอ่าโต ตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ ดำนากัน มาดำนากัน
ลมเนาะอย่างเงี้ย
โดม ดีเลยนี่ มันเป็นจิตตมเลย
โอ้ยมันยังจมยังคอเลย
เอา เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ จ้างกับวันละแสนแสนห้า จ้างคนมาดำหน้านะพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศนำกัน หยุดก่อนว่ามานี่คืองานใหญ่แท้ว่ะนะพี่น้องเอ้ย งานใหญ่แบบบ่มีกล้าก็ได้หยุดก่อนบัดนี้ว่ะ ปกติก็จะไปงานแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
นี่สองงานเท่านั้นหมดอื่น
ฮะ
เกิดเอาขึ้นนี้
ฟังไป มันจะเป็นจังใดเนาะ
เงินเหรอ งานไงได้ไหม
ง่ายอยู่บ่งาน
งานไงกว่าตัวนี้
ง่ายบ่ เห็นบ่เนี่ย <coughs> จะว่าไง
กล้าพ่อเขาอยู่
อืม ไปนำไป นี่บ่จิตขาดตอนแรกเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเลยบ่มีฮอด เวลาถ่ายคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันค่ำ ค่ำได้เมื่อวาน อ๋อต้องเดระบัด เอาเด้อ ไป แดดคักแดดแน่ ไง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า เป็นกำลังใจให้อยู่เด้อบ่จิตเด้อว่าซั่น ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม อืม
เจ้าตา
เอาลุกมาแล้ว พันกันเด้คนละสองแน่ ยังไกลครับพี่น้องไอ้ผู้เนาะโอ้ก็
ก็ฮอตกใจอยู่แล้วมันคอยไป
เอาคอยปักไปซะเนาะ
พักไปพักไปมันก็ยุ่มไปยุ่มไปนั่น
ไปปักไปคนละเล็กคนละหน่อยพี่น้องเอ้ย
ถึงลงไป
ก็ตูดไป
บ้านนี้สองเข่าฮะเอาหนาหนาหนานี่
แล้ว ดีมีน้ำเมื่อวาน ขันน้ำคากะดี
โอ้มันทำนี่ก็ดีแล้ว
ขันน้ำขันในคากะดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศ นำกัน
ไปเบิดได้แล้วนะ
อืม พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเด้อเด้อเนาะพอพี่น้องยังบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยกล้าเบิดก่อน ก็สิขึ้นมาลกก้าแหละพี่น้องเอ้ยลกก้า ใส่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เนาะประมาณดำไกลครึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็นอนเล็กๆอยู่นี่ก็ได้ป้าเจ้าพี่ได้เมื่อยบ่
เมื่อยแล้ว <laughs> ถามแม่ด้วยนะ
เมื่อยติ เออ ตามแม่ดิ เออเด้อแม่
บ่เมื่อยไปได้นี่แต่น้อยนุ่มทำนี่บ่เมื่อยไปได้ทั้ง
แม่ เมื่อยอยู่บ่
นี่เมื่อยอยู่เท่าเลย
อ๋อคนน้อย
สู่เวียกอ่ะ
คนน้อยคนหนุ่มบ่บ่บ่เมื่อยบ่
เออ ขนมขนมน้ำเมื่อยก็มีแห้งไง
เออคนเฒ่าเด้ฮะ
เท่านั้นมีแห้ง
เออไปได้อย่าบอกลูกไผ่ในใดมานี่
ฮะ
อย่าบอกลูกไผ่ในใด
บอกยัง
บอกนี่ได้นี่ เมื่อยอยู่นี่
ชูสิ
เมื่อยก็ให้ขึ้นแกงหน่อไม้น้ำมัน
<laughs> บอกอีกรู้ให้กำลังใจดู
อ่า
ให้กำลังใจลูกไผ่ดู สู้ๆเลยเนาะ
อ่าสู้แล้วบ่สู้เอ้ยเชิญ
<laughs> อันนี้ก็
สู้
สู้ๆสู้ๆเลยเลยเลยพี่น้องเอ้ยบอกทางลูกไผ่
สู้ คำบ่สู้ก็บ่แล้ว
<laughs> เนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันบ่สู้ก็บ่ได้ว่าเป็นความว่าหั่นแหละ
ใช่ไหมนี่คำบ่สู้เงิน
แม่น
สู้
แม่น ตอนนี้ก็ อยู่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นมานั่งเซาโฮมก่อน
ช่างเมื่อยก็สักหน่อย
อ่าขึ้นมาเสมอก่อนจักเล็กจักหน่อยเนาะทางบ่จิตเองก็สิลงไปโลกาก่อน
โอ้ เท่านั้นเราช่างเมื่อยได้เหรอเมื่อยช่างเมื่อยตะกร้าเรา
นี่สิให้ แต่พอเราเสมออยู่ตะกะ
ช่างเมื่อยน้ำลกน้ำเรา
อันนี้ก็สิให้อันน่ะทั้งเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดกินถ้าเก่งน้ำไม้เด้อ
ลบก่อนสิขึ้น
ฮะ ฮะ
อืม
ลบตะกร้าก่อน
โลกาก่อนบ่
ตะกร้าก่อนบ่
เออ
เห็นวะ
โดยโดย ยังไง ฮ่าเจ้าเนาะเอาลุกขึ้นเจ็บๆเลยนี่เนาะลุกขึ้นลุกขึ้นเออ
ผมกำลังนอนแล้ว
เออกำลังนอนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มันเปียกไหม
กะ
โมเมนต์ยามนอนนอนดินสักหน่อยกับลูก
แม่น
ไป
ไปต่อใช่ไหม
อืมเนี่ยแต่นอนดินอีกหน่อยก็
เอาเมย์เราให้กำลังใจเพื่อแห้งเลยแล้วหายเมื่อยแล้วเหรอ
อืม
เลยใช่ปะ ได้ยะ
สู้ได้ผมหมูยังสู้สู้
สู้เลยทำไมล่ะ
สู้
สู้ แล้วคนคนน้อยนะเมื่อยแป๊บเดียวก็หายไวเพิ่นว่าได้แต่คนเฒ่านะ
โอ้ยหายไว้
อ่าเมื่อย
นั่นหาย
นานหายบ่
โอ้
ยามใดมันหายกัน
จังแล้ว
กลางคืนนี่ฮะ
เมื่อย
นอนเจ็บจมอยู่บ่
โอ้กลางคืนนอนจักทีจักเลย
อืม
นอนเมื่อมาสามโมงพอพอ
เออ
โอ้
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ใบหนึ่งนะใบหนึ่ง
บ่ายหนึ่งติ สดแจ้งเด้อนี่ก็ได้เนาะ
ตอนแรกแล้วตอนแรก
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งจน
ถ้าได้กล้าแล้วแล้วตอนแรก
สามโมงบัด แจ้งกง
เออ แล้วอยู่
เดี๋ยวอยู่
มื้อนี้ไทยงานน้อยเอาพี่น้องบ่เอิ้นงานเครื่องนึงเอาเพราะว่ากาบ่มีได้บัดนี้ได้เนาะ
งั้นครึ่งหนึ่ง
อ่ามีแต่ว่าสิไทยเครื่องนึง
มือใดกระดูดอยู่เด้
อืม แล้ววันแดงที่ไทย
งานนั่นโต
งานนั่นต่อ
ใช่นะ
เด้ให้ตัวงานนั่นเด้มันนำตันเด้
หน่อยนี่งานหน่อยพี่แต่ง
คันบ่นั่นน่ะมันมันตันเด้
มันตันทางมันตัน
อืม
บอลได้เลย
เอาให้ตัวงานตัวมันมันบ่ถึงกันเด้
เอาเจ ขั้นนะงานจะบ่ถึงขั้นนะ
ยังมีอีกเหรอ
มีเอามันบ่ถึงขั้นนั่นเด้
บ่ถึงขั้นโนน ยังบ่ถึงขั้น
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี้บอก
เอองานตัวเมื่อวานนี่แหละมันมาถึงขั้น
ขุดเอา
ฮะ
ขุดเอา
โอ้
โอ้แฮงเก่งบ่
ให้ร้อยหนึ่งผู้
บ่แม่นไม่ได้แฮงเพิ่น
ไปขุดแล้ว
แฮงเพิ่นมาเลยดิ
ไปขุดน้องไปขุดจ้ะเก่งไง
เออ
ใช่เขาก็บ่เห็นนะ
บ่เห็นเด้งานเมื่อวานนี่เด้บ่ได้ถึงขนาดเด้
บ่
เออ นั่นแหละ
เอาให้ร้อยหนึ่งคนติ
แม่น ไปได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปโลกาก่อนบัดนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ฮะลูกก้าก่อน
พี่น้องเอ้ย คือสีประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวสิลงไป โลโลกาก่อนพี่น้องเอ้ยจักหน่อย แล้วก็สิขึ้นมา พูดมานั่งหนึ่งเพิ่นก็หนึ่งเอ้ยหนึ่ง <laughs> เออเจ้า น้ำในก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ป้าเจ้า ไปไปแท้นะ เอาไปสิแงงบ่ เอาไปสิแงงเก่งลงไหมเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย มาซะนะ เดี๋ยวไปจิตโลกาท่า เดี๋ยวสิโลกาท่าก่อนซะเนาะ โอ้ให้นี่อยากมีหญ้าเด้อให้นี่เด้อ กะงามบ่ อืมโจ้ อืม แต่พอเมื่อยอยู่บ่
โอ้เมื่อยเลย
เมื่อยอยู่บ่
โอ้เฮ็ดเวียกก็เมื่อยเลยนะ
เฮ็ดเวียกก็เมื่อยนี่ติ
โอ้
มัดเองเลยนี่เนาะ
มาตัวแล้วก็
ชื่อมัน
มันมีน้ำเชน
<laughs> อ่าบ่มีน้ำแช่เนาะ น้ำก็น้อยพี่น้องเอ้ย
ไปก็โห
อ่าสีดำก็ทั้งยากเนาะ
คือให้แกให้ก็คงด้วยนะ
สีดำหน้าก็
ไป โอเค
หญ้านี่คือหลายที่หญ้าตัวนี้เนาะโอ้งามอยู่พี่น้องเอ้ยเขานะกาดนะ แต่ว่ามันมีมันมีหญ้าเนาะ หญ้าน้ำใช่หญ้าน้ำขี้พุ่นแม่นบ่
งานให้ญี่ปุ่นนะมั้ง
มึงนี่พี่น้องเอ้ย เดือกเป็นเดือกตัวนี้เนาะ
มันจีบ
งามอยู่เป็นกีบอยู่ แต่มันกระเบิดอยู่พี่น้องเอ้ย ลงมาแล้วมาก็ได้ ลงมาเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
เจ้าไปอยู่ผมไปอยู่เลย
เออ เบิ่งจะมาโลกาก่อนพี่น้องจะติดจะหน่อย ฮึบ ฮึบมา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาโลกานำกัน มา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 พี่น้อง มาโลกานำบ่จิตเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยงุย งุย ไง
แต่หาหน่อไม้น้ำมันผม
เออ จะหาน้ำไม้น้ำ ตักเลย ไปลงไปไป
สบายเลยได้
อืม
สบายป่ะ
อืม ไปออกไปไอ้ชิโรก้านี่ไป ไอ้ชิโรก้าอยู่มาชอ ตึมเออตึม บึงอึ๊บ อืออย่ามาชอบมันนี่ ชิโรก้าบึง นั่นแหละพี่น้องเลย หักพ่ออยู่เนาะ
พออยู่
อืม อืม
แต่กล้าเขาปลูกรถหยาบเอ้ย
อืม
สีเป็นพุ่มแบบนี้เลย
อืม
ตาเก่า
แล้วจะว่า
เอาวันน้ำในนี่แล้ว
สบาย บายค่ะ
สีน้ำบ่มีเนาะ
อืม
เนาะสีน้ำบ่มีเขากับว่าเฮ็ดคง
แม่ มีน้ำกับวันไปนี่เลยเนาะพ่อ
คนไทยเฮ็ดไว้ให้เขาซะ
อืม โอ้แต่กลุ่มๆพี่น้องเลยมึงเนี่ย
แต่คือ
อืม
ตารางปุ๊บ
อืม
หาลูกของมือ
นี่นี่พี่น้องเอ้ยคุณ
อย่างนี้อยากจะดีนั่น แต่รถสมัย
ของเราเบิดได้แล้วว่ากาแล้วนะ
บ่ได้เขา เริ่มลุกน้ำ เนาะ มันก็ฝุ่น
อ่าเจ้ามาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคอยอยู่
ดับคน คน
ฮะ
ดับ
มันสินได้พ้นบ่จังตกนะ
อืม
พี่น้องเอ้ย มาลกก้าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เออพออยู่เนาะแต่ว่าหญ้าชื่อนี่
พออยู่
อืม นี่เตะไปเดียว อืม
ว่าได้บ่หกสิบสอง
หกสิบสองมัดเมื่อเช้านี้
สองร้อยสองร้อยเนาะ
สี่สิบสองมัด ห้าสองมัดห้าห้าสองมัด
มา ลกก่อน ลกแล้วก็ไปไถพร้อมทั้งไถทั้งดำนะบ่ได้ก็ได้เนาะ
อืม
ไถทั้งดำเลย มันนี่หยุดงานนี่พี่น้องไงมันนี่บ่ได้ไปเลยตอนเช้านะ เบิ่งได้บัดนี้บ่มันคือ มันคืองานใหญ่แท้ว่ะ
โหงานใหญ่เลย
อืม เดี๋ยวมื้อใดที่ว่ามี มีก้าก่อนพี่น้องเอ้ยมีก้า มีก้าตุนไว้
มันได้กล้าบ่ย่านนักดำ
แม่น มีก้าตุนไว้ได้จึงนะออกไปในรอบเช้าพี่น้องเอ้ย นี่มันบ่มีก้าตอนแรงเลย ก็เลยหยุดก่อนมื้อนี้
มันจะกล้าเฮาดำไม่เศร้าบ่ใช่ไหม
อืม บ่แล้วได้พี่น้องงานงานกินนี่นะ บ่แล้ว
เนี่ยได้บุญจ้า
มันกล้าเบิดก่อนเด้ ลุกไปลุกมาก็อยากกินข้าวเนาะ เออคือหากันลุกมานี่
กินข้าวบ่แช่
เออ
แนวแช่
กะ ทั้งสามีนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยไป หาผักสะเงง หาผักสะเงงอ่อน เก่งน้ำไม้พากันไปหาน้ำไม้มื้อเช้านี่บ่ได้ถ่ายคลิปให้กับ เอฟ ซี เบิ่ง ข้าวอ่ะ อืม
มันหน่อยพุ่นบ่ หน่อย
ยามมันทำน้อยเจ๊ยังไม่ได้ดับพอกุก
<laughs> พาคิดยังไม่ทันหลับนะพี่น้องเอ้ยพาคิดนะ ไม่หลับ
ปวด
มีน้ำ
ตามเมืองเพิ่นคือจะไม่ได้กินขนมจะ ใช่ขนมไวๆ
ไม่ได้กินแต่หึงนะ
ไข่อย่างมานำสิ
ให้อยากมาน้ำ ไม่ได้ไปหาเพิ่นหึงเลยเด้
ใส่ไงพอพอมาก่อนจังเมื่อนั้น
อืม บ่คันว่าเฮาบ่ได้ดำหน้าก็อยากเอามาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ทำมาเนาะ
ดำนาเนี่ยดำนาสิเด้
อืม
เห็นเวียดล่ะ
เฮาอาจเห็นเวียกเนาะ
มาหากันเลยชาติแล้วจะ
มาก็แล้วแหละ
อะไรแต่มันนี่
เมียยาเนาะ
คำบ่ใหญ่จักหน่อย เจ้าว่าใหญ่สิมาบ่ บ่พอ ใหญ่เจ้าว่าพาคินสิมาอยู่นำบ่
บ่มาดอกมันหักมาดินแล้ว
มาดินบ่
มันอยู่เขาบ่อยู่แล้ว
มาอยู่เลยติเขาอยู่พุ่นเนี่ยเนาะ เดี๋ยวมาโอ้ยนอนน้ำป่านอนน้ำดุงนอนน้ำปูน้ำหญ้าแบบนี้นะ นอนอยู่ดำเถื่อติ
มันบอกมันอยู่ตะกี้เนาะพอไม่ยืม มันยืมปุยเนี่ยมันอยู่ตะกี้กัน
อืม
ถึงยังน้อยนอนติดไปดูบุญป้าเงินถวายคุณ
อืม
แม่คนหนึ่งมันอยู่นำเลย
อืม
ดินน้ำเสีย โน่น ไปน้ำป้า
เอาไปได้แล้ว มีอยู่มีกินมีเงินให้แน่อยู่นะ
อยู่ก็อยู่พบในเงินเนี่ย
อยู่
อยู่โดเชิญ
ของเงินละ
พ่อแม่ไปอยู่ทางนั้นไปที่ไหม
ของเงิน
พ่อแม่เคยเจ้าไปอยู่ทางนั้นเนาะเขาบอกว่าอยู่พี่วะ
ของเงินก็อยู่น้ำ ในไม่เท่าดำจนเท่าเอาเมีย ของเงินมันยังอยู่น้ำตะกร้องนะ
เอาพี่น้องเอ้ย จังไรก็เดี๋ยวสิตั้งใจก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะตั้งใจลกไก่ก่อน ยังยังหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้ว ก็สำคัญหลักๆเลยก็เรื่อง เรื่องน้ำเรื่องใน
เนี่ยน้ำนำอยู่แล้ว
อืมน้ำเดี๋ยวที่ว่ามัน ยังอยากยากอยู่พี่น้องเอ้ย ดูน้ำ อ๋อโตเพื่อสิแล้วบ่ทงบ่แห้งชื่อน้ำมันนะพ่อเนาะ
อืม
เบิดหลายเติบเลยพี่น้อง <laughs> อืมหากเอามา
เพราะว่าแล้วมันกับเปลืองไปนะ
บ่จิตซื้อซื้อน้ำมันมาน่ะเทื่อละแสน เทื่อละแสนเทื่อละแสน
วานนี่ก็ไม่ได้ใส่วาน
อืม
ต้องใส่กุ๊ก
<laughs> ก็มีแต่ว่า เอาพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จะนั่งไปนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ปุ่นท้องเนาะจะกินข้าวพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้
แกงไม่เซ็ต
เอา แมน
แกงไม่คักๆแล้ว
เก่งทำไมคึกคักทั้ง สามีนาเพิ่นไปหาเก็บผักชะแงงแล้วเนาะ มีแต่ว่าลกก่อนพี่น้องเอ้ยจะเล็กจะหน่อยแล้วก็สิขึ้นไปกินข้าวกินน้ำเนาะมีแต่ว่าขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขหมานร่ำรวย ตลอดปีตลอดไปพี่น้องเอ้ยคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยอ่ะ โอเคเนาะพ่อพี่น้อง